สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่องการยกระดับจิตวิญญาณ การนำความรู้ของพระพุทธเจ้าที่สอนมาโดยพระอริยสงฆ์สาวก มาปฏิบัติกันแบบเบื้องต้นแบบพื้นฐานก็คือการรักษาศีลการสร้างให้มีจิตเมตตาสงสารรู้จักให้ทานรู้จักการทำบุญทำกุศลรู้จักสวดมนต์นั่งสมาธิ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นพระพุทธองค์ต้องการให้เรามีจิตไม่ฟุ้งซ่านและไปคิดในเรื่องของการเป็นกุศล เพื่อให้มันเคยชินพอเคยชินแล้วจิตมันจะสั่งสม พลังงานที่ดีพลังงานบวกก็คือด้านการกุศลเนี่ยจนเคยชินพอถึงลมสุดท้ายจิตมันจะรวมตัวมันจับนึกถึง สิ่งที่เป็นกุศลนะเมื่อนึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลได้จิตมันก็ไปสู่แดนสุคติภูมินะไปสู่แดนสุคติหากจิตมันมีความทุกข์มีความเศร้าหมองมีความห่วงกังวลในทรัพย์สินวัตถุอะไรต่างๆทั้งหมดมันก็จะกลายเป็นผู้ที่ดวงวิญญาณที่ต้องรอการไปเกิด ถ้ารอนานหน่อยเขาก็เรียกเป็นสัมภเวสีที่อยู่นานหน่อยถ้ารอไม่นานก็แป๊บเดียวนะครับก็ต้อง ไปสู่ภพภูมิที่มีความสุข อันนี้มันก็เป็นเรื่องของที่พูดกันแล้วมันพิสูจน์กันยากถ้าหากเราไม่ได้วิชาสามหรือได้มโนมยิทธิก็เราก็ได้แค่จำในสิ่งที่เรา ดูมาจากครูบาอาจารย์ต่างๆนะฮะผมก็นำสิ่งที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมาแนะนำด้วยความเข้าใจ นะและปฏิบัติมาแล้วจึงพอจะทราบและมีความเข้าใจในเบื้องต้นพอสมควรก็นำมาเผยแผ่ นะแชร์แบ่งปันให้กับพวกเราทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง จิตของเราเนี่ย มันเกิดมาหลายภพหลายชาติเอกจรังจิตตังจิตดวงเดียวท่องเที่ยวไปทั่วในการเกิดแต่ละชาติมันก็สั่งสมมาทั้งความดีและความชั่วพอมาเกิดชาตินี้ชาติปัจจุบันนี้มันก็จะต้องแสดงออกทั้งความดีและความชั่ว อำนาจส่วนใดมันมีกำลังแรงกว่ามันก็ให้ผลให้จิตเราคิดไปทำในสิ่งที่ ควรหรือไม่ควรก็แล้วแต่นะ พื้นฐานของจิตวิญญาณของเราทุกคนเนี่ยมันมีความบริสุทธิ์ ทุกคนแหละเพียงแต่การเกิดเนี่ยในแต่ละภพชาติสั่งสมอะไรไว้มากมันก็ออกมาให้ผลในชาติปัจจุบัน นะเมื่อจิตมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องฝืนมันในการปฏิบัติรักษาจิต รักษาจิตใจเพื่อให้จิตเรามันเคยชินกับการทำความดีนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าการทำความดีเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบเบาๆสบายๆส่วนการทำความชั่วนั้นมันเป็นอารมณ์แบบหนักๆแต่ทำไมคนเราถึง ถนัด ที่จะใช้อารมณ์แบบหนักๆกัน นะฮะความชั่วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็รู้นะครับบางทีตัวเราก็รู้แต่เราก็ทำความชั่วมันก็มีไม่ใช่ว่าทุกคนจะดีเลิศ 100% แม้แต่พระอรหันต์ท่านตอนที่ท่านเป็นปุถุชนท่านก็เคยทำความชั่วมาทั้งนั้นแต่ท่านรู้ตัวด้วยอำนาจแห่งบุญเก่ามาให้ผล นะท่านตั้งสติได้ท่านจึงปฏิบัติ ฝ่าฝืนจิตใจไม่ให้ทำความชั่ว ให้มุ่งทำแต่ความดีจนเคยชิน เรียกว่าเอาน้ำดีไปไล่น้ำเสียจนน้ำเสียนั้นค่อยๆหมดไปเป็นอรหันต์ในที่สุดนะฮะพวกเราก็พยายามจะเดินรอยตามปฏิปทาของท่าน นะค่อยๆทำไปทำปุ๊บจะให้ดี 100% มันไม่มีนะ ทีนี้แล้วถ้าเราฝึกทำอารมณ์เบาๆสบายๆในทางความดีในทางกุศลบ่อยๆเข้าเนี่ย นะมันก็ จะเคยชินกับสิ่งนี้ มันก็จะอยากทำอยู่เรื่อยๆวันไหนไม่ได้ทำความดีรู้สึกหงุดหงิดขั้นเนื้อขั้นตัวนะความดีนี่มันก็มีมากมายพูดที่ดีคิดในที่ดีพูดที่ดีทำในสิ่งที่ดีที่เกิดประโยชน์ต่อตัวเองเกิดประโยชน์ต่อผู้คนด้วย แต่ถ้าเอาเกิดประโยชน์ต่อตัวเองคนเดียวนะฮะแล้วไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความชั่วนะครับพื้นฐานจิตเราดีอยู่แล้วนะเราพยายามรักษาอารมณ์เบาๆตามที่พระพุทธเจ้าบอกไว้การทำความดีแบบพื้นๆเบาๆสบายๆคลิปนี้ผมพูดแค่สั้นๆนะครับ มามืดแล้วนะก็เลย รีบไปนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวท่านอยากฟังอยากคุยเรื่องอะไรก็มาคุยกันนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมและกดไลค์ให้ขอบคุณทุกท่านที่ Subscribe ครับ สวัสดีครับ